อั้มพกโชว์ซีนหวานฉลองคริสต์มาสสุดอบอุ่น สาดความหวานไม่หยุดเลยล่ะค่ะสำหรับความรักของซุปตาร์ตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อกับหวานใจพกประธานวงพรประภาที่ตอนนี้คบหาดูใจกันมานานกว่าสามปีแล้วสวีทหวานเสมอต้นเสมอปลายตลอด และล่าสุดในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสาวอั้มนั้นก็ได้บุกหาไฮโซพกถึงบ้านร่วมฉลองคริสต์มาสอีฟสุดอบอุ่นกันสองต่อสอง พร้อมน้องหมาจอมป่วนอีกสองตัว โดยสาวอั้มนั้นระบุว่ามากินข้าวกับเด็กๆ ขณะที่ไฮโซพกนั้นก็ได้อวดความน่ารักของสาวอั้มที่มีต่อน้องหมา พร้อมแคปชั่นแซวแฟนว่า คริสต์มาสของพัชราภาอยู่กับหมาสามตัว ท่ามกลางแฟนๆ ก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมคู่นี้น่ารักกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ